สวัสดีครับ ผม ลงหวยชุดสี่ตัวตรงให้ดูนะครับ ย้ำนะครับให้ดู ถ้าจะเล่นก็ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ผมให้เป็นสี่ตัวตรงของ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ก็จับคู่หน้าหมายถึงร้อยสิบและก็สิบหน่วยมาชนกันเป็นชุดโครงสร้าง ถ้าเกิดเผื่อว่าชุดสิบหน่วยไม่ผิดและร้อยพันร้อยไม่ผิด มันก็จะเป็นสี่ตัวตรงแบบนี้เลย แต่ก็มีให้เห็นก็คือศูนย์หกหนึ่งเป็นเลขที่ตัดในจำนวนโครงสร้างนะครับ ก็เอาไปพิจารณาดู เลขสามตัวสองตัวซื้อยากมาก <laughs> ลองสี่ตัวดูนะครับ หรือสี่ตัวมันจะปิดกั้นก็แล้วแต่ ก็ขอให้โชคดีของ วันต้นเดือนนะครับ สวัสดีครับ